นี่นะคะ มา กำลังขึ้นค่ะ กำลังไปอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ถอย
เปิดดิสล็อกนะครับ แต่
คล่อม
ขวาเหยียบอย่างนี้
ต้องคล่อมครับ คล่อมมาเลยพี่ ไปซ้ายนี่ ถ้าลายเนี่ยจะลำบากครับ
มันตกแล้วอ่ะ
พี่สัตว์ไปเลย
ตรงอย่างเดียวนะตรงอย่างเดียว
เหยียบขึ้นมาเลย
ตรงก่อนตรงก่อน
ขอสุดไว้หน้า
สู้หน่อยอย่ายอม
โอ้
สู้เลย
เหยียบมาเลยพี่
มันจะสะดุดสองรอบ มันจะสะดุดสองครั้ง
แล้วพี่เอตรงแล้ว
มันมีหินขวางอยู่สองก้อนสะดุดสองครั้ง
มีหินต้องดันหินหน่อย
มาเลย
ได้รอหน่อย ไปเลย
ผม
ผ่าน
อย่าลงมานะ อย่าลงมาหม่งนี่นะ เมื่อกี้นี้เสื้อเผาโดนตรงนี้ไปทิ้ง
ไม่รู้ว่าเป็นลายไม่เกี่ยวกับ
ลึกไหม มาเลยครับมาเนียนๆเลยมาเนียนๆเลย ตรงนี้ต้องส่งหน่อยพี่มันมีหินอยู่สองก้อน ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน ถอยหลังก่อนส่งเลย ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย ถอยอีกถอยอีก ล้อหลังมันหล่นพี่
ฟอร์ดสายลุยบ้างครับ
ล้อหลังมันหล่นต้องถอยไปใหม่ไหม
ถอยไปใหม่
ถอยไปแต่งตัวใหม่ก่อน
ถอยไปแต่งใหม่ ถอยอีกถอยอีกล้อไม่ถูกตำแหน่งล้อไม่ถูกตำแหน่ง
คือมั่นใจที่ต้องเชื่อคนบอกลาย
พี่
สำคัญสุดเลย
ถอยอีก
ถอยไปถอยไป
ถอยถอยล้อไม่ถูกตำแหน่งล้อตกลาย ถอยอีกถอยอีก
แต่ของพี่มันไม่ได้เป็นไง
ไม่เป็นไรล้อลอยไม่เป็นไร
ถอยไปเลย3 เมตร3 เมตรถอยไปเลย
ถอยอีกอีก ได้พ้น ถอยอีก
ครับ
เอาใหม่พี่เอให้เขาแต่งขึ้นขวาหน่อย
เดี๋ยวเอาฝา
นี่
นี่เลยครับ
พี่นายเหยียบก้อนนี้เหยียบก้อนนี้
ดูมือพี่เจษ ดูมือพี่เจษเดี๋ยวพี่ไม่ต้องดูพี่ดูมือพี่เจษอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวผมจะคอยบอกให้พี่ส่ง
ดูไกลๆได้พี่ไม่ต้องดูใกล้ๆโอเคขึ้นเหยียบตรงลายแล้วถูกแล้วหักเข้าหักเข้า
ขึ้นไปก่อนตรงนี้เทคนิคนึง ส่งหน่อยส่งหน่อย ถูกละซ้ายไม่มีอะไรพี่ส่งหน่อย
พี่ต้องขวาไปก่อนนิดนึงให้ล้อหลังมันเข้า
เร็วอ่ะเทคนะเทค
อย่าพ้น เทคขวาขวานิดหักเลยขวาโอเคตรงเทคแรงและแรงกว่านี้
ขวานิดนึง โอเค เดี๋ยว ไม่ได้แล้วพี่ถอยมานิดนึง หลังจากที่เทคข้ามก้อนนี้พี่ต้องเทคต่อเนื่องเลยไป
เทคไปไปไปเลยอย่าหยุดอย่าหยุด
ไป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 
ดูล้อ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 
รอตกแล้วไปเลย โอเค
พอแล้วพอแล้วเติมไปเลย
ไปเลยพี่ ไปไปขวานิดนิด
แล้วบอกซ้ายขวาพี่อย่า
พวงมาลัยเบาๆขวานิดนิด
เร็วแล้วกัน
อย่าเร็วอย่าพวงมาลัยขวาพี่อย่าหักซ้ายดิพี่ขวาขวาขวา
ขวา โอเคไปตรงตรงครับ
โอเคไปตรง พอข้ามใส่หินหน่อย
เทคนิดนึง
ไปเลยพี่ไปเลย
เทคหน่อยตรงหน่อยตรงตรง
take หน่อย take หน่อย take หน่อย take หน่อย
ตรง
ไปส่งเลยพี่
ตรงตรงไปครับ
ส่งเลยล้อตรงแล้วไปเลย ไปเลยหยุดอย่าหยุด
ลงไปขวาขวาขวาเดี๋ยวตกขวาอีกขวาอีกขวาอีกโอเคไป ไปหน่อยไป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  ไปครับ ไป ตรงไปครับข้างนี้ตรงตรงตรง
ส่ง
ตรง
พี่กดส่งหน่อยพี่
ขวานิดนึง
ตรงแล้วล้อตรงแล้ว
ขวานิดนึงขวานิดนึงขวาขวา
ไปนิ่มๆครับพี่ เดี๋ยวส่งหน่อยพี่
ขวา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 
นิ่มๆขวาขวาขวา
เดี๋ยว
อันเนี้ยของบอกเลยไอเหลืองนี่นะแค่น้ำจิ้ม คนอ่ะรู้เรื่องเลย
ขบวนน้ำลาย สวัสดีครับ อันนี้มันรอยยางใครเนี่ยรอยยาง ไปไป เดินขึ้นเขาก็เหนื่อยแล้ว มาลุ้นเพื่อนเหนื่อยอีก ไป ไป
พี่ผู้หญิงขับด้วยนะ เออ
เนี่ยลูกพี่เขานี่ ขวาโอเคไป
พี่ถอยก่อน
เอาไม้ลายไม้ขวา
ติดติดติด
เนี่ยอันนี้แหละไฮไลท์
ติด
ไปไม่มีอะไร
ไปซ้ายดีกว่าไปซ้ายดีกว่า
ตกติดนะพี่ระวังนะ
ไปแขน เฮ้ยเขามีวิธีลง แนวดังทุกอย่างระวัง
เดี๋ยวไปซ้ายไปซ้ายพี่เอไปซ้ายหน่อย
ไปซ้ายดีกว่าไปซ้ายดีกว่ากระโปรงพี่ อุ้ย
อะไรมันโดนแข็งอย่างเดียวไม่เป็นไร
ซ้ายเออซ้ายซ้ายอีกลงไปทำไม เออและ มา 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 มา
เฮ้ย
อย่าตกอย่าตกอย่าตก
ปีนหินก็ได้นี่หว่าเมื่อกี้ทำไมปีนไม่ได้วะ
อย่าตก ไปเลยอย่าตกอย่าตก
เฮ้ยผมกลัวชนเราเหรอ
เดี๋ยวเขาต้องนู่นเดี๋ยวเขาต้อง
ไปขวาขวาขวาต้นยูคาต้นยูคาต้นยูคา
ขวาป่ะ
ขวา
มานี่
ซ้ายขวาหรือซ้ายไม่ตรงมาก่อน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 
ตรงมา มานี่แหละ
ป้อมก่อน
มานี่แหละ
ป้อมไปป้อมไป
อ๋อแต่มานี่ต้องได้
ป้อมไป
เข้าไปเลยเนี่ยมานี่เข้าได้
ป้อมไป
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ป้อมไปหาพี่ เอเลยเออ
ตรงไปตรงไปเออ
ขวาหน่อย
ขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย
อะไรนั่นแหละไต่เนินนี้เลยไต่เนินนี้เลย
เอ
วันไม่ติดโก
เฮ้ยมันไม่มีเสียงก้องกึ้งกั้งกั้งเลยวะคันเนี้ย
เฮ้ยทำไมคันนี้มันไม่เหมือนเราวะ
เฮ้ยเอาหลอกลงเนินหน้าหน่อย
มา ขวา
เออนั่นแหละถูกแล้ว ถูกแล้ว มานี่ตรงแล้วเออ ค่อยๆนะค่อยๆไต่นะตรงนี้ค่อยๆ ไป
ไม่ใช่เด็กขั้นจะมาแล้ว
อย่าหยุดอย่าหยุดปล่อยไหลเลย ค่อยๆค่อยๆจิกเนินค่อยๆจิกเนิน โอเค
เขามาติดๆกันเลยอะ
มา เบาๆก็ได้ได้อยู่
มา
โอเคพ้นแล้ว เรียบร้อย
เนี่ยเหรอฟัง หนูไปด้วย
มาดูฟอร์ดกันบ้างครับฟอร์ดกำลังไต่ผาขึ้นมา ดูซิว่าคันนี้จะมีเสียงอะไรบ้าง เฮ้ยไม่เอาก้อนหินไม่เอาก้อนหิน
พี่ร้องอะไรนี้นะ
อย่ากินก้อนหินดิ หน้าที่หลบ
ได้ ไม่ตรงไม่ขวาไม่ขวาตรง
ไม่ใช่คู่ เขาต้องเป็นคนบอกไลฟ์พี่เสร็จแล้วพวงมาลัยพี่
ตรงเลยพี่นายตรงยาวๆตรงยาว
เขาบอกอย่างเงี้ย
ตรงยาวเลย
พี่ก็หักตามเขาถ้ามันยังไม่พอเขาจะบอกอีก ถ้าเป็นผมนะ
ตรงเลยตรงเลย
แต่ถ้าอย่างเงี้ยซ้าย
ซ้ายนิดนึง
พี่ค่อยหักไปถ้าไม่พอ
ตรงยาวเลย
ไปอีกพี่ก็ตามไปพี่
เดี๋ยวพี่รอดละ
ไม่ได้
ค่อยไปตรง
มันหล่นเลย
ค่อยไป
โอ้โหต้องไปปล่อยลมยางเลยยางแน่นเลย
เน่ขึ้นมาเลยเน่ รอทับถมอยู่ฝั่งนี้
พี่เห็นมันปรับกล้องเสียงไม่ออกอะครั้งที่แล้วอะ
อ้าวทำไมเขาพูดมาทางนี้วะ
ไม่ไกลพี่ไม่ไกลหน่อยเดียวถึงแล้วพี่
ใจขออนุญาตพี่ชายว่าสองใจ
ต้องไง
สองครับ
ตัวแดงตัวแดง ถอยก่อนถอยก่อน
กำลังจะเดินไปให้กำลังใจอยู่
ถอยอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย พอพอพอหัก
เรียบร้อยแล้วกำลัง
อ่ะอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หักซ้ายหักซ้าย
ทำไมปีนอ่ะปีนนู่นไม่ได้นะ
ไอ้หักขวาหักขวา
มันต้องขวา
เอาหักขวาเลยครับ
โอเคไปเลยครับส่งข้าวขึ้นรถเรียบร้อย
หยุด ไม่ได้แล้วเป็นร่องเช่น ขวา ขวา ขวา
ไม่ต้องเร็วไปข้างหน้าเลี้ยวซ้ายลงมารับเลย ขวาไป มันไม่ไหลแล้ว
ไปเลย ขวาไปเลยไปเลย อะไรไปเลยไปเลย
หรือว่าครั้งที่แล้วเราไม่เห็นน้ำมันก็ตรงๆเลยนะ
ก็บอกมุกบอกไลน์แล้วเธอจะให้ชิดไปทำนู้นทำไมไม่รู้อันตรายมากเลยอะ
ครั้งนี้มันตรงๆแบบนี้แหละ
ไม่บอกไลน์พี่เขาเหรอ
ไม่เห็นตอนที่
ไปเลย ขึ้นไปเลย
ขวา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  ขวาไปขวาไปขวาไปจะหล่นแล้ว
เอ้ ย ขวา
เฮ้ย
อันตรายจริง
ซ้ายหน่อยนึงซ้ายหน่อยนึงซ้ายหน่อยนึง
ดิ เอ้ย
ไปเลยดินจะหล่นแล้ว
ไปเลยไม่จะหล่น
ไปเลยดูดิดินมันสไลด์ แล้วไม่มีใครบอกลายเลยเนี่ย ใจกว่า
เบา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 
พี่กลับไปก่อนถอยกลับก่อน
ถอยหลัง
เดี๋ยวผมบอกให้
ถอยหลังก่อนพี่
อ๋อล้อ ตรงมา
มาเลย มาเลยมาเลยมาเลย
ที่บันไดแกหักอ่ะ
พี่เอต้องมาลายนี้ลายผมเนี่ย
ลายดีไม่มีอยู่จริงพี่อย่าไปเชื่อ
เออมาลายนั้นแหละ
วิ่งไม่ออก มันซ้ายมันวิ่งไม่ออกพี่เนี่ย
มาแล้วมาแล้วเขาจะสู้ไฟไหมมีคน
ผมก็บอกว่า
ซ้ายนิดนึง
ซ้ายพี่ซ้ายซ้าย
ซ้ายห่างอีกเมตรนึงเฮ้ย
ขวา โอ้ยเดี๋ยว ไป
ตรง
ไปเลย ถูกแล้ว
ไม่หยอดไม่หยอดไม่หยอด
อย่าขวาขวาขวาพวงมาลัยมาทางขวาโอเคไปนิ่มๆไปเลยส่งดี
ส่ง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 เดี๋ยวหล่น
ขวาพวงมาลัยขวา
ส่งส่งมาส่งมาส่งมา
นั่นแหละไปไม่ติดอะไร ค่อยๆ
ส่งมาส่งมา
นั่นแหละไปหมดแล้ว
พอพอพอ
เดี๋ยว
ถอยหน่อยนึง
ถอยนิดนึงถอยนิดนึง ถอยนิดนึง
ถอยถอยถอยอีกถอยอีกหน่อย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 
ถอยอีกนิดนึงโอเค
โอเคแล้วขึ้นไป
นั่นแหละไปขวาขวาเลย
ขวาเลยเหรอพี่
ขวาแล้วส่งแรงนะอ๋อง
ขวานี่เหรอ
ใช่ขวาเลยไม่มีอะไร
ส่งมา
พี่เอชี้ร้ายหน่อย
ขวาอีกขวาอีกขวาอีก
ไอ้สู้นี่
ไป
ค่อย
ซ้ายซ้ายไปไปไป
นิดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร หมดแล้วหมดแล้ว
หักขวามาพี่หักขวามา ขวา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 มาขวา
ขวาล้อขวาก่อนพวงมาลัยไม่ตรง
ขวางอยู่ถอยนิดนึงถอยนิดนึง
ขวามา
พวงมาลัย
โอเค
ขวามาอีกขวาอีก
ขวาอีกพวงมาลัยขวาอีกพวงมาลัยขวา
ขวาพี่พี่
พวงมาลัยขวานี่อย่าหลงพวงมาลัย
มา
โอเคมา
ไป
เออเยอะไปเยอะไปพี่
มองมือมองนี่มองนี่ขวาเยอะขวา
เบาๆเกินไปถอย
เยอะ
เยอะพี่
เกินถอยเกินมันผ่านมาแล้ว
ไปค่ะ หน้ามาเลย
ตรงเลยตรงเลยนะตรงมาเลย
อย่าตก
ตรงนั่นแหละท่านี้เลย
อย่าไวพี่
ล้อขวา
นั่นแหละท่านี้เลยตรงมาเลย
แล้ว ไปทางขวา ไปขวา
อ๋อถอยใหม่
ขึ้นพวงมาลัยนะ
ถอยใหม่
ถอยไม่ถอยไม่
ถอยพวงมาลัยอย่าเยอะพวงมาลัยเยอะไปพี่พวงมาลัยเยอะไปขึ้น
นั่นมันต้องไปตรงนั้นแหละ เห็นหินก้อนนี้ป่ะ
เอามาตรงมาท่านี้แหละตรงมา
เห็นหินก้อนนี้ป่ะมันต้องเหยียบ ขึ้นไปเลยมันต้องขึ้นตรงนี้แต่ก็ระวังซ้ายตรงนั้นเห็นป่ะเห็นซ้ายถูกป่ะ
พี่หยองมองมานี่
ต้องเหยียบหินก้อนนั้น
ไม่มาเบรกตรงนี้ก่อนมาเบรกตรงนี้ก่อน
พี่หยองมองมา
เห็นหินก้อนนี้ไหมเหยียบหินก้อนนี้ไปได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็คือตรง
หยองมอง
ไปเลยนะ
หยอง
ตรงปะ
ใช่ล้อตรงถ้าล้อมันเอียงมันไม่มีแรง
หยองนี่ มองมา
ลงแล้ว
พวงมาลัยอย่าไว
ลงแล้ว
เฮ้ยมันจะพ้นแล้ว
พี่ปูลง หมดแล้ว
พ้นแล้วพ้นแล้ว
ไปเลย ได้ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงอย่างเดียวตรงเดียวไปเลยไปเลย
แล้วไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
แล้วพ้นแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วอองไปเลยไปเลย
ขึ้นใหม่ดีส่งครับตรงนี้ส่ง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  โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตกไม่เป็นไร ไต่ไป
ส่งหน่อยส่งหน่อยส่งหน่อย ส่งหน่อยส่งหน่อยส่งหน่อย
ตรงหน่อย
ส่งมาว้าวยกสวย
ไปไม่เป็นไร
มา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  ส่ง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 สวยส่งมา
นี่เรามารีวิวศักยภาพรถปะเนี่ย บันไดต้องเปลี่ยนเป็นบันไดเหล็กนะครับให้มันสูงขึ้น
ใช่
เอ้ลงหลุมนี่คือยังไงลงหลุม
กองเชียร์จะมันผิดปกติ
ฮะ ลงหลุมนี่คือยังไง
ลงหลุมไปเลย
นี่เขาลองกันอยู่วะเนี่ย21 31กันเนี่ยเขาลองกันอยู่เนี่ยตรงเนี้ยดูกองเชียร์ดิเต็มไปหมดเลยดิโอ้โห
เชียร์1 ล้านคนอยู่ที่นี่
ท่านผู้ชมอ่ะ
กองเชียร์หรือกองแช่ง
เออดิกองเชียร์ไม่ใส่รองเท้า
แล้วคนขับก็งงอ่ะคนหนึ่งชี้ซ้ายอีกคนหนึ่งชี้ขวา ยังไงวะเนี่ย
ดูมือ ดูมือพี่เอดูมือพี่เอ
ครับ ส่งหน่อยนี่ส่งหน่อยส่งตามที่ผมบอกเลยโอเค
เอถูกลายแล้วถูกแล้ว
เพชรมาเพชรมาส่งมา
มาเลย
ส่งมาครับ
มาเลย
ส่งมา
เฮ้ยลงแล้ว
ถูกต้อง
พอพอพอพี่ต้องกลับมานี่
ถอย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 
อันนู้นไปไม่ได้พี่ถอยก่อนถอยก่อน
พวงมาลัยขวาพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้ายแล้วถอยไป
พี่กำลังเดินทางผิดแล้วพี่
ถอยถอย
ถอยก่อน
พอพอพอ
มา
ตรง
ขวามา
ไปเยอะเลยครับ
เยอะๆเลย
ขวาตรงหน่อยพี่
ขวามา
หน่อย
ไม่ได้ไม่ได้พี่หักซ้ายเลยพี่ถอย ถอยประมาณ3 เมตร
พอพอ
พอ
พอ
พี่ตกไปใหม่ตกไปใหม่แล้ว
ขวาหมดเลยขวาหมดเลย นั่นแหละนั่นแหละลายน้องเนเลยนี่แหละตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงไปเลยตรงไปเลย
ถอยไปมันต้องเทสอย่างเงี้ย
ยิงดิฟหน้าเลยพี่ ขวาหน่อยขวาหน่อยขวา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 พี่ขวา พี่อย่าซ้ายไปนะทางหยาบเลยเนี่ย
ไปเลย
อ่ะแล้วไม่มีใครบอกพี่เขาเลยเหรอเนี่ย
อันนี้ของมือโปร
รถพี่ นี่ครับ
ทีนี้เรามาดูรถอาจารย์เรามั่ง
ดูอาจารย์เราครับ อาจารย์มีคอสสายลุยเราด้วยกันชนแต่งแฮมเมอร์นะครับแล้วก็รถมีดิฟล็อกหน้าดิฟล็อกหลัง
ซ้ายพี่ซ้ายซ้ายซ้าย
ยกล้อที่หนึ่ง
เฮ้ยไม่ใช่ซ้ายนี่หว่าขวา
รถเรียน อันนี้
ก็ขับนิ่มๆเลยนะ
นี่เรา
โอ้โหไม่มีอะไรเลยไม่มีหลุมเลย ขอบคุณครับ
ครับผม นี่คันนี้
เอาพี่เป็นสมาชิก survey
ครับ
อันนี้แปะหน้าผากก็เลย
แปะหน้าผากก็ได้
ก็มีทวดอะ
เราไม่
นี่ครับเขาครั้งที่แล้วเขาพิชิตผา UFO นะ
เขาเป็น ไม่รู้เขาจะเป็นปอบหรือเปล่าแม่ก็ไม่รู้นะ
วันนี้เขาพาเรานำขึ้นมาเลยนะ
เพราะเขาแบบ เขาชอบแบบว่าเวลาใครท้องเดือนสองเดือนเขาจะเป็นคนทำท้อง
นั่งกินข้าวเล่าเรื่องผีบนผา UFO นะครับ
ทีนี้คล้ายๆว่าแม่เนี่ย
แต่มันก็หิวเลย
คล้ายๆว่าแม่เนี่ยเป็นหลานแต่ว่าเป็นหลานในเครือญาติเขาว่าตายไปแล้วเขาไม่ได้ไปเกิดแล้วแม่ฝัน
เล่าเรื่องผีกันนี่
เขาจะมีเป็นห่อเหมือนใบตองอะนะ
คือกลางวันก็จะช็อตกันให้ได้อะ
เขายื่น ให้แม่ให้แม่รับ
ไหนไหน
ถ้าแม่รับตรงนี้แล้วเขาจะได้ไปเกิดื
อ ม
เชื่อไหม ตานี่เป็นตาแท้ๆของแม่เลยโผล่มาว่า
เชื่อไหมเชื่อไหม กินข้าวต่อกินข้าวต่อ
อย่านะ มึงจะมาให้หลานกูไปเป็นปอบแทนได้ยังไงอย่ารับ
นี่เล่าเรื่องผี
ตา
เฮ้ยมือเลอะมือเลอะ
กำลังจะรับนะ
โอเค